Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียน วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล โคเบเอสปันยอนเจอกับเรอัลโซเซียดาด ผลงานการพบกันนะครับ ทั้ง 2 ทีมนะครับยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับ มาดูผลงาน 5 นัดของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับ ทางด้านของเอสปันยอนนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ ล่าสุดไปเสมอทางด้านของโซเนจามานะครับ1-1นะครับ มาดูของทางด้านเรอัลโซเซียดาดกันบ้างนะครับ ชนะถึง 3 เลยนะครับ แพ้ 2 ล่าสุดไปชนะของด้านทีมใหญ่นะครับ ทางด้านของบาร์เซโลนามานะครับ1-0นะครับ การคาดการณ์เกมรอบแรกของเอสปันยอนนะครับ เตรียมเปิดบ้านต้อนรับทีมมาเยือนอย่างเรอัลโซเซียดาด โดยเจ้าบ้านทางด้านของ เอสปันยอนนะครับ พวกเขาเป็นทีมระดับที่ 5 ของประเทศ ซึ่งยังห่างชั้นมากนะครับกับทีมเยือน แม้พวกเขาจะได้เล่นในบ้านก็ตาม แต่กระนั้นนะครับศักยภาพยังดูสูสีไม่เหนือกว่าใครนะครับ แม้เจ้าถิ่นจะเล่นแบบรัดกุมนะครับ ทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดเอง ถือว่าเล่นเกมรุกได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ราคาเปิดมาน่าไปลองทางด้านของเอสปันยอนมากกว่านะครับ เชื่อว่าเกมนี้เอสปันยอนจะต้อนรับขับสู้ทางด้านของเรอัลโซเซียดาดได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆ แล้ว แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับ ขอฟันธง ราคาเปิดมาลองอยู่ที่ 3 ช่วงตัวเลยนะครับ ผลที่คาดว่าเอสปันยอนชิวนิ่มนะครับ วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากไว้ให้คิด